สวัสดีครับผมเพชรไทยแลนด์ อ.กิจเกษมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
นอนวัดยิมครับ
อ่าที่เดิมที่ชลบุรีเลย
ครับผม
มีใครไปช่วยเป็นคู่บ้างซ้อมไฟนี้
ก็มีเพชรวัฒน์สุนเดชสังฟ้าหลายคนครับ
กับพี่ๆน้องในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินได้สายเป็นครับ
วันนี้มาเจอซีอุยเนาะเคยต่อยกันไหม
เคยตอนเด็กๆครับ
โอ้โหนานเลยดิตอนนั้นเป็นกิโล หรือเป็นปอนด์
เป็น กิโลประมาณสี่สิบสี่สิบสองกิโล
อืมไปต่อยกันที่
ต่อยกันสามครั้งครับต่อยชุมพรรอบหนึ่งเสมอกันอยู่นี่รอบหนึ่งแล้วก็ไปต่อยกันอยู่สระบุรีรอบหนึ่งครับ
อืมแล้วพอมาโตนี่ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือเพิ่งมาเจอกันใหม่อ่างั้นเอาตอนโตเนาะ แล้วเขามวยสไตล์อะไร
ก็มวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่วางเกมวางแผนยังไงวันนี้
ก็คอยดูบนเวทีครับผม
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะเราไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
เอ่อ กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับพงศิริสุขวิชิตแปดริ้วครับ
ไปไงมั่งวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะมานะอ๋อที่ต่อยวันอาทิตย์เนี่ยมวยดีวิถีไทย
ใช่ครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อย
ก็ร้อย ยี่สิบสี่ครึ่งครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครึ่งวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
ก็เกินจุดห้าครับ
จุดห้านี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
วิ่งครับผม เต็มที่ครับสมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับผม
นะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็มาสี่ห้าโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ